สวัสดีค่ะ ได้เวลาชิลๆอีกแล้วค่ะ วันนี้ออกจากอุทยานนกน้ำบึงบรเพ็ดตั้งแต่เช้า เช้าเช้าอากาศดีวิวสวยค่ะ ใช้เส้นสามศูนย์ศูนย์สี่ เลี้ยวซ้ายเข้าเส้นสิบเอ็ดที่แยกไดตาลไปสาลีค่ะ เส้นสิบเอ็ดตรงยาวค่ะ เช้าเช้าดีมาก ยังไม่ค่อยมีรถสิบล้อเลี้ยวเข้าเส้นสิบสองที่แยกวังทอง วันนี้เราจะไปอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากันค่ะ ไปทางนครไทยค่ะ เลี้ยวซ้ายที่แยกบ้านแยงภูหินร่องกล้าช่วงกรกฎาคมมีฝนชุ่มฉ่ำค่ะ ลุงกับป้าเลือกตรงนี้แหละใกล้ห้องน้ำ ตรงข้ามลานจอดรถและจุดชาร์จแบตด้วยมาถึงวันแรกก็เจอฝนเลยไม่นานหมอกก็มาค่ะ บรรยากาศดีมากนี่ค่ะ เต็นท์ตัวล่าสุดของเรา กว้างดี สีสวย ชอบค่ะ พรุ่งนี้เช้าจะไปเดินที่ลานหินปุ่มค่ะ ห่างจากที่ทำการ สองกิโลเมตรค่ะ คิดว่าจะมีใครมาบ้างนะ ดูเงียบๆ แต่ไม่เหงาค่ะ นักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ มีจุดศึกษา สิบห้า สถานีค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ สถานีที่หนึ่ง ลานกิจกรรมของสัตว์ป่า สถานีที่สอง สุสานนักรบ ไม่ได้ถ่ายมาค่ะ เจ้าหน้าที่ได้นำดอกไม้ธูปเทียน อาหาร น้ำ มาสักการะเป็นปกติค่ะ สถานีที่สาม ระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิต ตั้งแต่เริ่มเข้ามาก็เห็นดอกไม้สีขาวดอกเล็กๆ น่ารัก น้องชื่อว่าดอกเปราะพูค่ะ โชคดีค่ะ วันนี้มีหมอก อากาศเย็นสบาย ดอกไม้ก็สวย อาจจะถ่ายรูปนานหน่อย สถานีที่สี่ การกร่อนของหิน ผานาคราชค่ะ สถานีที่ห้า ไลเคน สถานีที่หก ป่าดิบเขา ดอกเล็กๆสีเหลืองน่ารัก อันนี้คือดอกเปราะหินนะคะ สถานีที่เจ็ด พันไม้บนลานหิน ตรงนี้ดอกเปราะภูเยอะมาก มีเป็นดงค่ะ สถานีที่แปด ลานหินปุ่ม บรรยากาศแบบนี้ อากาศดีๆ วิวสวยๆ ก็คงจะต้องใช้เวลากับตรงนี้ มากหน่อยนะคะ สถานีที่เก้า กุหลาบขาว แต่ร่วงไปแล้วค่ะ แต่มีดอกสีเหลืองนี่เยอะมาก น้องชื่อว่าดอกตาเหินไหว สวยแปลกนะคะ ต้นนี้น่าจะเป็นโครงเคลงค่ะ สถานีที่สิบ กูดเกี๊ยะ ผู้คงทน ไม่ได้ถ่ายภาพมาค่ะ เป็นเฟิร์นคล้ายปักกูด เคยเจอที่ภูกระดึงและกิ่วแม่ปานค่ะ แต่เจอนี่ค่ะ ดอกลิ้นมังกร ดอกเข้าพรรษาและกิ้งกือยักษ์ เฮ้ย สถานีที่สิบเอ็ด ผาชูธง ถึงแล้วค่ะ สถานีที่สิบสอง ซันเครก ความงดงามบนความเปลี่ยนแปลง เหลืออีกสามสถานี มีเส้นทางแยกออกไปนิดนึง ไม่ได้ไปค่ะ ขอจบการเดินกันแค่นี้ค่ะ รู้สึกเต็มอิ่มกับความสวยงามของธรรมชาติบรรยากาศที่ได้เจอ รู้สึกดีมากๆค่ะ ก่อนกลับที่ทำการขอแวะไปดูบ้านร่องกล้าหน่อย เผื่อเจอชาวบ้านขายผลไม้อยากกินค่ะ ผ่านโรงเรียนการเมืองการทหารตามภาพค่ะ บรรยากาศคึกคักก็คงต้องรอดอกนางพญาเสือโคร่งบานอีกครั้งนั่นแหละ บ้านร่องกล้าเงียบมาก ชาวบ้านคงไปทำไร่ มีแม่ค้าตั้งโต๊ะขายทุเรียนอยู่เจ้าเดียวค่ะ ชาวบ้านเขาคงใช้ชีวิตกันตามปกติ
ดูใกล้เสื้อผ้า
ตกลงกลับไปฝากท้องกับร้านอาหารในอุทยานค่ะ ทริปนี้จบกันแค่นี้นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ